เป็นทุกขเวทนาคนหนึ่งเป็นมิตรเกิดเกิดพบข้าวก็เกิดเป็นสุขเวทนา ทีนี้ไอ้ลักษณะทางเวทนาเนี่ย ท่านจำแนก เวลาท่านจำแนกเอ่อไม่ต้องไปจำพิสดารนะฮะแต่หมายความว่าท่านแสดงหนึ่งก็ได้อย่างเวทนาขันธ์เนี่ยมันก็แสดงเป็นหนึ่ง บางทีก็แสดงเป็นสองคือสุขกับทุกข์ สุขกับทุกข์นี่แสดงว่าไอ้ที่ไม่ทุกข์ไม่สุขนี่มันก็เจืออยู่กับสุขนิดหน่อย บางทีแสดงเป็นสามคือสุขทุกข์แล้วก็ไม่ทุกข์ไม่สุขบางทีแสดงเป็นห้า บางทีแสดงเป็นอะไรแสดงเป็นหกบางทีแสดงเป็นเก้า บางทีแสดงเป็นเท่าไหร่สิบแปด สามสิบสอง ร้อยแปด นะเพราะงั้นเวลาเขาพูดบางทีไปนั่งเถียงกันเอง เถียงกันเองเช่นว่าคนจำมาห้าคนหนึ่งจำมาสามแล้วมานั่งเถียงกันเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับไอ้ขีดความสามารถของคนฟัง ว่าคนฟังนี้มีพื้นฐานประณีตอัธยาศัยมากน้อยแค่ไหนเพียงไรบางทีก็ว่าเสียละเอียด แต่ถ้าพื้นฐานคนฟังไม่มากนักก็ว่ากันเบาๆอย่างนี้ เวทนาทรงแสดงแนวเดียวกัน เวทนานัตตาดูกรภิกษุทั้งหลายเวทนาเป็นอนัตตา ถ้าว่าเวทนานี้จักเป็นอัตตาตัวตนแล้วเวทนานี้จักไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปตามเหตุตามปัจจัย สัตว์ทั้งหลายจะตั้งความหวังให้เวทนาว่าจะตั้งความหวังในเวทนาว่าขอเวทนาจงของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ได้ตั้งความหวังได้ แต่เพราะเวทนาเป็นอนัตตา เวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และสัตว์ทั้งหลายก็ไม่อาจจะตั้งความหวังว่าขอเวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยได้ นี่เวทนานี่เราดูได้ชัดเลยนะ ดูได้ชัด เช่นเรานั่งนานๆนะฮะเกิดทุกขเวทนาบอกให้มันหายมันไม่ยอมหายยิ่งปวดใหญ่เลย กำหนดบางทีเวทนา แปลว่าปวดหนอปวดหนออะไรแต่ละพวกพวกพวกหนอหนอนี่ฮะ มันยิ่งมันยิ่งปวดมันใหญ่เลยบอกให้มันหายมันไม่หายบังคับมันไม่ได้ฮะ บังคับมันไม่ได้มันอยากจะเกิดมันเกิด เราต้องการจะให้เป็นสุข เป็นสุขว่าให้มันสบายสบายมันก็ไม่ยอมสบายฮะ บางทีก็จัดที่นั่งที่นอนจะสบาย เราต้องการนอนให้สบายนั่งให้สบายทันทีเอาจิตเป็นเหนี่ยวอะไรมาไม่รู้ นอนสบายทั้งๆที่ที่นอนอะไรสบายหมดแต่ว่าใจเป็นเหนี่ยวมาเรื่องไม่ดีเลยกลุ้มเลยกลุ้มหายไปเลย บางทีก็กระสับกระส่ายไปแสดงว่าเราบังคับมันไม่ได้ บังคับไม่ได้ โดยฐานะนะฮะแต่ก็มีวิธีที่จะฝึกปรือขึ้นมาเพื่อควบคุมได้ ควบคุมมันได้ ในระดับบางระดับนะฮะแต่จะเอาเข้ามันจริงๆมันก็ก็ไม่ได้โดยโดยสภาพของมันแล้วเนี่ย ได้แก่อะไรได้แก่ใจที่เราปล่อยวางในเวทนาเนี่ยเราจะเห็นว่าปวดก็ปวดเลยช่าง พอไม่ใส่ใจมันมันก็เฉยๆไปเอง แต่ว่าส่วนมากแล้วเราไม่ยอมฮะ พอปวดเรายิ่งคิดถึงเรื่องปวดเลยอย่างนั่งกรรมฐานอย่างนั่งสมาธิเนี่ย พอบางทีพอปวดมันก็ลืมแล้วพุทโธไม่พุทโธมันแล้วมานั่งคิดถึงเรื่องปวดนี่แหละ นี่แสดงให้เห็นว่าปกติแล้วใจเรานั้นคืออาทรกับร่างกายนี่มาก เป็นห่วงเป็นใยเรื่องร่างกายนี่มาก เวลาสุขมันก็ชื่นชมกับตรงนั้นน่ะกับกับกายของเรา แล้วเวลาทุกข์มันก็ไปเป็นห่วงไปใหญ่ในเรื่องร่างกาย ก็ทรงแสดงไว้โดยสภาพเดียวกันนะฮะ ว่า คือสูตรนั้นเหมือนกันหมดเลยใช้คำเหมือนกันหมด อย่าลืมว่าเวทนานั้นคือใจนะฮะ คือใจที่ทำหน้าที่เสวยอารมณ์เขาเรียกเวทนาเจตสิก เวทนาเจตสิกก็ในที่นี้มันก็มีอะไรมีรูปมีเวทนาเจตสิกมีสัญญาเจตสิก มีวิญญาณวิญญาณก็คือตัวใจนะก็มีสังขารสังขารก็คือตัวเจตสิกที่รวมกลุ่มนั้นเยอะแยะ ท่านนับเป็นห้าสิบสองตัวห้าสิบสอง ห้าสิบสองชื่อห้าสิบสองลักษณะด้วยกัน เวทนาคือใจที่ทำหน้าที่เสวยอารมณ์ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีใจนะฮะ แม้จะกระทบกระทั่งยังไงจะไม่มีเวทนาเลย อย่างคนตายนะฮะ อย่างคนตายที่ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราพิจารณา ก็เหมือนกับท่อนไม้ ก็เรียกบังสกุลเป็น บังสกุลเป็นที่จริงเป็นการเทศอย่างดีกันนะฮะ แต่ก็โยมโยมมองไปในแง่ที่ที่บังสกุลคล้ายๆกับสวดผีอะไร บอกว่าอจิรังวัตยังกายโยกายนี้ไม่นานหนอปัทวิงอธิเสสติจักนอนทับเหนือแผ่นดิน จุดโดอเปตวิญญาโนเมื่อวิญญาณออกจากร่างไปแล้วนิรัตถังวะกลิงกรังก็มีค่าเหมือนท่อนไม้ที่ไม่มีแก่นสารอะไร นะเพราะงั้นเอ่อเราจะเห็นว่าตอนนี้ไม่มีจิต เวทนาจึงไม่มีใครจะเผาไฟใครจะทำอะไรไม่ไม่ไม่มีเวทนา เวทนาจึงเป็นงานของจิต แต่ว่าเวทนาเองนั้นมันเป็นเจตสิกเจตสิกหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตนะสิ่งที่เกิดขึ้นปรุงแต่งจิตมันเหมือนอะไรดูง่ายๆอย่างเงี้ย มันเหมือนกับสระ กับพยัญชนะตัวจิตเองนั้นเหมือนตัว ตัวพยัญชนะฮะแกกออยู่อย่างนั้นแหละถ้าไม่เอาสระมาปรุงแกแกก็กออย่างนั้นเองแกไปไหนไม่ได้เลย แต่พอเอาสระมามาปรุงข้าวในตัวกอนี่ออกเสียงได้เยอะแยะไปหมดเลย ตัวขอตัวอะไรตัวอะไรก็เหมือนกันให้จิตเองเหมือนมีลักษณะอย่างนั้น แกเองนั้นแกไปไหนไม่ได้ แกเป็นของแกอย่างนั้นน่ะ หรือว่าอุปมาจิตเหมือนกับน้ำเนี่ยอย่างที่ว่าเคยพูดไว้ว่าจิตเหมือนกับน้ำ น้ำแกก็สีของแกสีแกเองแกก็เป็นอย่างนั้นนะว่าที่จริงแกก็ไม่มีสีเลยทำไป แต่ว่าแกพร้อมที่จะเปลี่ยนเมื่อสีมันมันมันใครเอาสีใส่เข้าไปเนี่ยแกเปลี่ยนแกได้เรื่อยเลย เป็นได้ทุกสีในโลกมีกี่สีเนี่ยเอาใส่ไปในน้ำแกเปลี่ยนได้ตลอด นี่จิตก็มีลักษณะอย่างนั้น เพราะงั้นไอ้ลักษณะจิตกับเจตสิกนี่เห็นจะต้องเอ่อทำความเข้าใจตรงนี้หน่อยนะฮะ มันมันมันจะแยกจากกันไม่ได้เลย ที่เขาบอกว่าเอกุปปาดานะฮะ คือว่า มันจะเกิดพร้อมกันแล้วก็ดับพร้อมกันและจะมีอารมณ์อันเดียวกัน จึงจึงจึงเรียกว่าไม่สามารถจะแยกออกจากกันได้ แม้แต่พระอรหันต์ก็มีเจตสิกนะฮะแต่ว่าเป็นโลกุตระเจตสิกแต่นั้นเอง เพราะตราบใดที่ยังมีจิตอยู่จะต้องมีเจตสิก เจตสิกมันมันเจตสิกนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตหรือทำจิตให้มันเปลี่ยนแปลงไป ก็คล้ายๆกับสีที่ใส่ลงในน้ำหรือว่าตัวสระพยัญชนะนี่ฮะเอ้ยไม่ใช่ ตัวสระ ที่มาสร้างความเปลี่ยนแปลงพวกวรรณยุกต์พวกอะไรเนี่ย มาเปลี่ยนแปลงตัวพยัญชนะมันเปลี่ยนก็มันไปเรื่อย แต่ว่าตัวมันเองตัวเจตสิกที่เข้ามาเปลี่ยนมันก็คล้ายๆกับ สีอย่างที่ว่าเนี่ยบางทีมันก็ดีบางทีมันก็ไม่ดี เจตสิกจึงมีอยู่สามอย่างเหมือนกัน ที่เป็นกลางๆก็มีอย่างเวทนานี่แกกลางๆนะฮะ ตัวแกเองแกเป็นกลางๆ ไม่ดีไม่ชั่วอะไรหรอกเวทนา สัญญาเองก็เป็นกลางๆนะแต่พวกโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงไอ้พวกนี้ พวกนี้เป็นเป็นอกุศล ทีนี้เมตตากรุณาเนี่ยพวกนี้ก็เป็นกุศล ก็แสดงว่าเจตสิกก็มีทั้งดีไม่ดีแล้วก็กลางๆทั้งดีทั้งไม่ดีกลางๆนะ มันก็เป็นของมันอย่างนี้ แต่ว่าตัวเวทนาเองเมื่อ อย่างหนึ่งเกิดเนี่ยอย่างหนึ่งจะไม่เกิด อย่างที่ทรงแสดงในแก่ทีฆนขะอังคิเวสนะในเวทนาปริกราสูตรเนี่ย เมื่อใดที่เสวยสุขเวทนาเมื่อนั้นจะไม่มีทุกขเวทนา เมื่อใดเสวยทุกขเวทนาเมื่อนั้นจะไม่มีสุขเวทนา พูดมันก็พูดเล่นนะฮะ แต่ว่าที่จริงคือความจริงอย่างนั้นนะ เมื่อกับมืดกับสว่างเนี่ยมันไม่รวมกันนะถ้ามืดก็ไม่สว่างถ้าสว่างก็ไม่มืดถ้าสุขสุขก็ไม่ทุกข์ถ้าทุกข์ก็ไม่สุขอ่ะ คือความจริงจะเป็นอย่างนั้นเวทนาแกจะเกิดได้อย่างเดียวในขณะเดียวเท่านั้นปัญหาว่าเป็นเวทนาอะไร แต่ว่าตัวของแกเองแล้วแกก็เป็นอนัตตา เฉพาะในช่วงนี้นะฮะทรงแสดงเป็นอนัตตา เพราะเหตุผลก็คือมีการเปลี่ยนแปลง เราไม่สามารถตั้งความหวังให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างโน้นได้เลย ไม่ว่าอะไรก็ตาม เป็นการยืนยันถึงความเป็นอนัตตาของเวทนาเฉพาะในประเด็นนี้นะฮะ เพราะว่าก็แล้วแต่ปริยายเทศนาที่ต้องการจะเน้นประเด็นไหน ต่อไปก็คือสัญญา โครงสร้างเดียวกันหมดนะฮะโครง สัญญาคืออะไรคือใจที่ทำหน้าที่จำใจที่ทำหน้าที่เก็บทำหน้าที่สะสมอารมณ์ไว้นะ คืองานของใจอีกลักษณะหนึ่งแต่ตัวแกเองก็มีลักษณะเป็นเจตสิกอย่างที่ว่ามันเกิดขึ้นกับใจ จำอะไรกับสิ่งที่เราจำเราก็จำไม่หกอย่างนะฮะ สิ่งที่เราจำเราเกาะกลุ่มจริงๆได้หกกลุ่มเท่านั้นเอง คือสิ่งที่เป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นโผฏฐัพพะแล้วก็เป็นอารมณ์ สัญญาเองเป็นกลางๆนะฮะตัวแกเองนะเป็นกลางๆไม่เป็นกุศลไม่เป็นทั้งอกุศลตัวแกนะฮะ แต่ก็พร้อมที่จะเป็นพร้อมที่จะเป็นคือว่าปัญหาว่าไปจำอะไรไว้ เอ่อ ทรงใช้ประโยคเดินเหมือนกันดูกรภิกษุทั้งหลายสัญญาเป็นอนัตตา ถ้าสัญญาจักเป็นอัตตาแล้วสัญญาก็จะไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ สัตว์ทั้งหลายจะได้ในสัญญาตามใจหวัง ว่าขอสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าขอสัญญาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย เพราะงั้นสัญญาจึงมีอยู่หกประเภทเช่นเดียวกับเวทนา ให้เราสังเกตนะเวทนาวิญญาณสัญญาเนี่ย แกจะมีสายเดียวกันเลย คืออย่างละหกหมดนะ เพราะว่าวิญญาณรู้อารมณ์อะไร จักขุวิญญาณความรู้ทางตาโสตวิญญาณรู้ทางหูฆานวิญญาณรู้ทางจมูกชิวหาวิญญาณรู้ทางลิ้นกายวิญญาณรู้ทางกายมโนวิญญาณรู้ทางใจ เรารู้อะไรเราก็จำอย่างนั้นจำอะไรก็เสวยอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพวกนี้แกจะแบ่งเป็นชุดแล้วจะได้หกทั้งหมด แบ่งหกตามประสาทสัมผัสที่เราที่ที่เรากระทบมานะฮะ ที่เรากระทบมา เพราะในโลกนี้มันเป็นโลกของสัมผัสแล้วสิ่งที่เราจะสัมผัสโลกได้เราก็สัมผัสได้ได้หกสายหกทางคือคือตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างที่ว่า เพราะงั้นท่านทั้งหลายจะเห็นว่า เวลาพระเทศอะไรมันอดจะ อดจะมาเจอไอ้ประสาทไม่ได้ เพราะมันพูดไปแล้วมันไม่เลยไปจากนี้นะฮะ มันไม่เลยไปไปจากนี้คล้ายๆกับพฤติกรรมเราก็พูดทางกายทางวาจาทางใจมันก็มีเท่านั้นนะมันจะว่าอะไรมัน ก็มีเท่านั้นนะกายวาจาใจแต่นั้นเองทั้งที่ดีไม่ดี สัญญาก็คือความจำ จำได้หมายรู้นี่ฮะ เราให้ลองสังเกตว่าที่เราจำนั้นเราจำทั้งดีและไม่ดี อย่างที่อามาเคยอุปมาให้ฟังว่าใจที่ทำหน้าที่จำ มันเหมือนกับภาชนะ ที่เราเอาของไปใส่ไว้ ไปเก็บไปสะสมเอาไว้ไม่รู้อะไรต่ออะไรใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปปัญหาสำคัญว่าเวลาเราคิดนะเราคิดสิ่งที่เราจำนะฮะให้เราสังเกตว่าความคิดเราเกี่ยวเนื่องกับความจำของเรา เราคิดได้เฉพาะเรื่องที่เราจำมา เรื่องที่เราไม่จำไว้เราคิดไม่ออก ถ้าใครจำมากจึงคิดได้มาก ที่เขาเรียกพหุสัจจะซึ่งก็หมายถึงความถึงว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้ศึกษาระดับต่อฟังมากท่านก็คิดอะไรได้มากท่านก็เป็นนักปราชญ์ไป นะ คนที่จำได้น้อยก็คิดได้น้อยแต่ทีนี้ปัญหาว่าจำดีไม่ดี จำดีหรือไม่ดีเอาไว้ ก็เหมือนการใส่ของไว้ในภาชนะ ถ้าเราใส่ของดีๆเอาไว้เวลาเราหยิบขึ้นมันก็เจอของดีทุกที แต่ถ้าเราใส่ปนเปไปหมดเลยหรือไม่ดีมากเวลาหยิบก็เจอดีบ้างไม่ดีบ้างหรือบางทีไม่ดีหมดเลย ไม่ดีหมดเลยเพราะงั้นความคิดของคนจึงขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาจำสิ่งที่เขาจำไว้ จำดีนะฮะเรียกว่าเก็บดีเก็บดีไว้มันก็หยิบดีออกมาใช้ได้แต่เก็บไม่ดีมันก็หยิบไม่ดีออกมาใช้ เก็บกลางๆก็เก็บหยิบกลางๆขึ้นมาใช้ แต่โดยสัญสัญญาโดยฐานะของแกเองก็เป็นอนัตตา โดยเหตุผลอย่างที่ว่ามาแล้วสองประเด็นนะฮะต้องใช้คำว่า ประเด็นเดียวนะฮะ คือ มีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไป และเราไม่อาจจะตั้งความหวังอะไรได้โดยสภาพของมันนั้นเป็นไปเพื่อพลาดและเราก็ไม่อาจจะตั้งความหวังให้สัญญาของเราว่าเรื่องนี้ขอให้จำได้เถอะนะ ขอให้จำได้เนี่ยเรื่องนี้ให้ลืมเนี่ยสมมติว่าให้ลืมก็มันไม่ยอมลืมอ่ะ ไอ้เรื่องที่อยากจำบางทีมันไม่ยอมจำบังคับมันไม่ได้ถ้าเราบังคับได้เราสบายมากเลยฮะเราจะเป็นเทปไปเลย ฟังเทศทีเดียวอัดไปหมดเลย นี่ก็แสดงว่าเราบังคับอะไรแกไม่ได้ทั้งดีทั้งไม่ดีนะฮะไอ้ที่เราไม่ต้องการยิ่งมาใหญ่เลย ยิ่งมาใหญ่ เรื่องบางเรื่องไม่น่าจำนะฮะ แต่แหมมันฝังรากลึกอยู่ภายในใจเลยเรื่องบางเรื่องน่าจำจะตายไม่ยอมจำสักที นะ บางทีนี่อยู่เข้าวัดนานๆเนี่ยอาราธนาศีลห้ายังไม่ได้เนี่ยมันเรื่องมันน่าจำจะตายไม่ยอมจำสักที นะ อาราธนาศีลห้าไม่ได้บรรทัดเดียวเนี่ยอาราธนาธรรมยังไม่ได้แต่ เนี่ยเรื่องน่าจำไม่จำ บางทีก็ไปจำเพลงฝรั่งได้ไปแถบๆไป เรื่องมันไม่ค่อยจำเป็นเราก็ไปจำได้นี่ก็แสดงอะไรฮะแสดงว่ามันเป็นความอนัตตาอย่างหนึ่ง คือเรามัน บังคับมันไม่ได้ แล้วก็มันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย อันนี้ก็เป็นเป็น